พี่น้องจ๋า
เจียวกับ
จ่าชาติว่าสิบ่ให้มากินนำล่ะเด้
<laughs> ว่าสิเซาให้กินนำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มาพบมาพบกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal อิหยังก่อ เอาให้กัน เอา
channal
จ่าชาติทุ่งกุลา
channal
<laughs> เอาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เอาเมนูมาฝากพี่ต่อน้องครับ บรรยากาศหลังเลิกการเลิกงานนะพี่น้องเนาะ เป็นเมนูนี่ หยิบให้พี่น้องเบิ่งหน่อยนี่พี่น้อง ปากหนาม ปากหนามตอนใหญ่ๆเนาะครับ เพิ่นว่า เห็นคอมเมนต์มาว่าสาวยโสคือกินง่ายแท้บ่นะ กินซิแนวพี่น้อง <laughs> เอา ผักแกล้มเขามีหยังแน่นี่
มีสลัด แตงกวา บักเขือ บักพริกค่ะ บักแคเดน แล้วก็มะระค่ะ
ครับ นี่เนาะพี่น้อง แจ่วเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแจ่วบักพริกดิบ ขั่ว ใส่ส้มนี่ใส่หยังก่อเฮ้อ เขาใส่หยังก่อหั่น ใส่บักขามเปียกเนาะ
จักแล้วเจ้าเฮ็ดผู้เดียว
เอา ซอยจักหน่อยพี่น้องเนาะ
เขาตักหมก ถ้วยน้อยก็แตกหมด
ขออนุญาตซอยพี่น้องเนาะ <laughs> นี่ เอาตอนนี้ไง ได้บ่เนี่ย
ได้
ศรีภรรยาจ่าชาติ มันต้องตอนใหญ่ๆ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง <laughs> นี่
พอกินนำเขาบ่เนี่ย
อุ้ย ผักเหี่ย ผักเหี่ยนี่
บ่เป็นหยัง
นี่ มันเหี่ย เดี๋ยวเขาจะคอยจัดใหม่กันเลยเนาะ
เอาอ้วนซอยไปเลย
นี่ ก็มีหนังนำเลยพี่น้องเด้อมื้อนี้ มีหนังภาพยนตร์ ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์นะครับ หนังวัว <laughs> ที่แรกมาเสียวมากินกับข้าวปุ้น เฮ็ดข้าวปุ้นแล้วเป็นอัน หาแนวเฮ็ดน้ำยาบ่มีพี่น้องเอ้ย นี่ อุ้ย อุ้ย ป๊าด อย่างใหญ่เลย เจ้าสิกินหมดบ่ล่ะเฮ้ย ซอยมาทีเดียวเลยเด้อเนี่ย หมดอยู่ที่เนาะ โอ้ ตอนใหญ่คักเด้อ มีแต่ตอน 8 คูณ 8 เลยพี่น้อง <laughs> มีดใหม่พร้อมพี่น้อง สติกเกอร์ท่านได้แกะออกอยู่ มีดใหม่นะครับ มีดใหม่เด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาทีเดียวเนาะ มันจะค่อยบ่เคิก
พอแล้ว พอแล้ว
เอา
หลายโพด นี่ขึ้นมา
เอา พอไป เดี๋ยว ข้อยหิวแฮงเลยมื้อนี้ เอามาโลด มันแซ่บ
เขาก็หิวคือกัน
ของแซ่บเด้อพี่น้อง ต้มเตาถ่านเนาะ
ป๊าด
ต้มตั้งแต่มื้อเช้าพุ้น เอา มา บัดนี้ มันค่อยบ่เคิกพี่น้อง แจ่วเขาจะไปซื้อได้เหรอฮะ
นี่เอาไว้ข้างบน
แจ่วไว้นี่กลางๆเนาะ มันจะค่อยบ่ได้เยอะกัน มา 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 พี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องบัดนี้
พี่น้อง แจ่วก็ จ่าชาติว่าสิบ่ให้มากินนำล่ะเด้
<laughs> ว่าสิเซาให้กินนำล่ะพี่น้อง ให้ตั้งกล้องซื่อๆล่ะ <laughs> มา มาพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับบัดนี้ นี่ พุ้นน่ะตอน อื้อหือ
ขออันนี้ก่อนซะ
โอ้ คักขนาดเลย
มื้อนี้บรรยากาศดีเนาะ หมากถั่วอยู่ข้างล่างเด้อ
แซ่บ ปากหนาม เอามาแต่นำแจ่วสัวพี่น้องเลย ครับ มะระนะ เกลือ บรรยากาศหลังบ้านเนาะ ได้ฮ่มพอดีเลยพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นมีทีเด็ดเด้อ ให้เพิ่น
อุบไปก่อนเฮา มื้ออื่นเฮามีนัดเนาะ ไปเล่นนำอ้ายไส้เพิ่น แซ่บบ่ ทำตาสวดเรื่องเลย หนังก็ต้มใส่กันพี่น้อง เปื่อยๆ
นี่อ้วนข้างนั้น
ปากหนามอะ บ่ได้จวดเด้อพี่น้อง ผมไปฉีดวัคซีนมาก็เลยบ่ทันจวด ให้ยามันจางๆ ก่อนพี่น้อง กำลัง มันยังวินๆ อยู่เนาะ
มันบ่เอานำ
หม่ำไข่ปลาวะ ลองคุยกัน แซ่บเลยเมื่อวาน สดเจียวกว่าพี่น้องเอ้ย กับหนัง
มีแต่คนหิวข้าวหมด
พี่น้อง FC ว่า โอ้ย สาวยโสคือกินง่ายแต่บ่ เลี้ยงง่ายแต่พี่น้อง กินแกงผักเหล็กเป็นอยู่บ่ บ่
ตะกี้ก็บ่กินเด้ค่ะ
บ่
ได้ชาติ ได้แฟน <laughs> กินเป็นหมด
บ่
เพิ่นพากิน
เมียทหารมันก็ต้องซี้แหล้ว
ซื้อแนวกินมาแต่ละเทื่อนี่ โอ้ ตะกี้น่ะบ่ กินไปกินมาก็แนวกินบ้านเฮาล่ะแซ่บกว่าหมู่ อยู่กรุงเทพฯ พากินแต่ป่นเนาะ เฮ็ดแต่ป่นกินชาติ ป่นกับน้ำยาข้าวปุ้นน่ะ
ก็ยังสิหลายก็บ่หลายเด้อ ก็กินสองคน
เหมือน
กินคำใหญ่เพิ่นมึงนะ บักถั่วก็กรอบพี่น้อง ไข่ปลา มะระบ่ได้เอามาขายพี่น้องเนาะ <laughs> ตอนใหญ่โพดบ่ ต้มจนถ่านเบิดเด้อ
ตอนใหญ่ค่ะ
ตอนหน่อยๆ เอา เบิ่งนั่งถือความหมดบ่พี่น้องเอ้ย หวานหน่อย แจ่ บ่ทันเปื่อยปานใดเนาะ ถ้าแม่นต้มอีก ถ่านหมดก่อนพี่น้อง
ป๊าด
กามโยกเลย ทำไงอ่ะ ตัวน้อยๆ เอา พริก มาซิมนำ
มันบ่
พริกดิบเหรอ
มันบ่
มาเด้อ มาเด้อ <laughs> อิ่มแล้วบ่ เอาปากหนามแม่นเบิดเฮา อื้อหือ มันคืออันปากหนามฮะ มันคือหนามบ่ แม่นบ่ เอา
เอา
ถามน้องบ่ตอบ
เขาสิไปฮู้จ้ะ
พอแล้วบ่ อิ่มไป เอาอีกคำหนึ่ง นี่เปื่อยๆ เลยพี่น้องเอ้ย เอาคำสุดท้ายเลยพี่น้องเด้อ เอาอีกคนละคำเฮา ไหวบ่ พอไปเนี่ย เรียบร้อยพี่น้อง อิ่มแล้วเนาะครับเนาะ สาวยโสก็บ่ไหวแล้ว <laughs> เอานะพี่น้อง ครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชม ช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal นะพี่น้องเนาะ ครับผมกับสาวยโสก็เอาเมนูมาฝากพี่ต่อน้อง เป็นเมนูต้มปากหนามเนาะ เกือบเปื่อยพี่น้อง อีกนิดเดียวพี่น้อง อีกนิดเดียว กับหนังที่แรกว่าสิเอามาไว้ใส่แกงผักขี้เหล็กเลยพี่น้อง ก็เลยว่าสิกลับบ้าน ก็เลยเมนูล้างตู้เย็นพร้อมพี่น้อง <laughs> กับผักเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณพี่น้อง ที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้จ่าชาติทุ่งกุลากับสาวยโสนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้สิจากลาพี่น้องไปเท่านี้ มาพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ